ตอนนี้นะคะนัทศักดาทรเนี่ยอยู่ในสายกับนนนี่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาทักทายแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพลงใหม่ที่ปล่อยออกมาให้เราได้ฟังกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวมาทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับนัทศักดาทรนะครับ สวัสดีชาว Happy Time โคราชทุกคนครับ
ค่ะวันนี้อากาศที่โน่นเป็นยังไงบ้างคะนัท
ร้อน
ร้อนมากใช่ไหมที่นี่ก็ร้อนเหมือนกัน
เรียบร้อนแล้วครับ
เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้นะคะรู้สึกว่านัทเนี่ยก็ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้เราได้ฟังกันด้วยใช่ไหมคะ
หาย ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่า
ยิ่งคุยยิ่งเหงาครับ
เปิดไปเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆหลายๆคนก็ขอเข้ามากันแบบว่าเยอะมากเดี๋ยวให้นัทเนี่ยช่วยอธิบายถึงเนื้อหาของเพลงเพลงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับเพลงนี้มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเราเราแอบรักใครสักคนเนี่ยแหละครับแล้วก็
อืม
แต่ว่าคือการที่เราแอบรักใครสักคนจริงๆเวลาเราคุยกับเขามันควรจะยิ่งมีความสุขนะครับแต่ว่าในในกรณีนี้มัน มันไม่มีความสุขมันกลับเจ็บปวดแล้วก็ว่างว่างเปล่ากว่าเดิมเพราะว่าเขาจะคอยพูดถึงแต่ เรื่องของอีกคนที่เขาที่เขาชอบที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ดูว่า เราไม่ได้มีตัวตนในสายตาเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยยิ่งคุยยิ่งเหงาครับ
เพลงนี้เนี่ยที่มาที่ไปยังไงคะ
ที่มาที่ไปอ่าที่มาก็เริ่มจากการที่ผมแต่งทำนองนี่แหละครับด้วยอารมณ์เหงาๆของตัวเองนี่แหละอยู่ในห้องนอนในคืนคืนหนึ่งอะไรเงี้ยก็แต่งมาเป็นเมโลดี้นี้แล้วก็ส่งไปให้พี่เอกนักแต่งเพลงเขียนเนื้อแล้วเนื้อที่ออกมาก็ดันตรงกับชีวิตจริงในช่วงหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม ชีวิตจริงช่วงหนึ่ง
ใช่ช่วงหนึ่งไม่ใช่ช่วงนี้
<laughs> ประมาณนั้น
จริง
แล้วในเรื่องของภาคดนตรีล่ะคะนัท
ตั้งแต่ก็เพลงนี้จะเป็นเพลงป๊อปที่มันจะมีกลิ่นไอความเป็นเอเชียตะวันออกนะครับอย่างเราจะมีการใช้เครื่องดนตรีแบบโกโตะญี่ปุ่นขิมไทยปนเข้าไปนิดๆเป็นเสน่ห์เป็นสีสันแต่ว่าเน้นเน้นหนักไปทางเปียโนมากกว่า
อืม อื ม ประมาณให้ดูแบบว่าอารมณ์แบบว่าเหงาเหงาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นอกจากนั้นนัทเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกครับก็คือแต่งทำนองหลักๆนะครับแล้วก็อีกอันก็คือแบบเหมือนหา
อืม
reference ดนตรีครับว่าเราอยากจะให้เพลงมาแบบหน้าตาสีสันแบบไหนอย่างเงี้ยครับอืม
อืม ยากไหมที่จะแบบว่าแต่งในเรื่องของภาคดนตรีแบบเนี้ย
ยากไหมอืมจริงๆถ้าถ้าเป็นส่วนของทำนองก็
อืม
ไม่ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าอันนี้ถือเป็นเพลงที่เก้าแล้วครับที่ผมแต่งทำนองเองในวงการเพลงไทยเนี่ยครับ
เพลงที่เก้าแล้ว
ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนก็อัลบั้มที่แล้วนี่ก็แต่งทำนองเองเกือบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่มีพรุ่งนี้หนึ่ง
ชอบเพลงที่แต่งดังๆอ่ะเออ
ที่รอ เนี่ยผมแต่งทำนองหมดเลยครับแต่ว่า
ค่ะ
คนมักจะไม่ค่อยรู้ว่าคนจะเห็นเราในภาพนักร้องเฉยๆไงไม่ได้รู้ว่าเออจริงๆเราทำงานในส่วนเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เก้าที่
แต่งทำนองเอง
ก็แต่งทำนองเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องราวของการมีส่วนร่วมไปแล้วแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอที่ปล่อยมาในช่วงของเมื่อเดือนที่แล้ว
อ่าใช่ตอนนี้ก็ดูกันได้แล้วนะครับใน YouTube
อืม
แล้วก็ภาพสวยมากนะครับอยากจะแนะนำให้ดูกันเลยเพราะว่าอ่าได้พี่อั๋นผู้กำกับที่เขากำกับเพลงของเกสโนวาหลายๆเพลงเนี้ยมากำกับให้ครับผม
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็บรรยากาศมันจะเป็นเหมือนดูแล้วเหงาตามแบบฟุ้งๆละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยภาพมันจะนวลๆไม่รู้ไม่รู้ได้ดูหรือยังนะครับ
ได้ดูได้ดูแล้วค่ะ
มันก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็ได้
ภาพสวยดี
ได้น้องพริมพริมานางเอกละครผู้ดีอีสานของช่องสามมาเล่นให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นน้องเขาเปลี่ยนลุคไปเลยปกติเขาจะเป็น
ฮะ
สาวห้าวกากันใช่ไหมในละครอะไรเงี้ยอันนี้
ใช่ใช่
นี่กลายมาเป็นแบบสาวหวานน่ารักอืมแล้วก็
ประมาณนั้น
เอ็ม วี นี้มันจะมีซีนจำอันนึงครับที่จะเป็นฉากที่น้องเขาจะมาวาดรูปบนตัวผมเออก็จะเป็นท
เออี่
แบบ เอ่ออารมณ์เข้มข้นนิดนึงครับผม
เรื่องราวของมิวสิกวิดีโอเป็นยังไงคะ
ก็เป็นที่เราเราเราเป็นเหมือนเอ่อเป็นคนที่สนิทกันในเรื่องนะครับ
อืม
แต่ว่าตลอดเวลาที่เราอยู่ใกล้กันเขาก็จะคอยพูดถึงผู้ชายคน คอยเขียนโปสการ์ดหาผู้ชายคนแล้วก็คอยวิ่งไปที่ท่าเรือเพื่อดูว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาจะกลับมาหรือยังอะไรเงี้ยตลอดเวลาเราก็ได้แต่อยู่ข้างๆเขาแล้วก็รับรู้สิ่งเหล่านี้มาแล้วก็แบบเจ็บปวดอยู่ข้างในอยู่กับตัวเองเราได้แต่แบบแอบแอบนั่งวาดรูปเขาแอบ
อืม
แอบลูบหัวเขาในตอนที่เขาหลับอะไรอย่างเงี้ย
แค่ฟังก็เหงาแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นเพื่อนๆต้องเข้าไปดูนะคะมิวสิกวิดีโอปล่อยออกมาแล้วด้วยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะนัท
ครับ นี่ครับเพราะว่าคือผมห่างหายจากการออกซิงเกิลไปปี
อืม
กลับมาก็คือหลายคนก็จะแบบดีใจที่เออเพลงที่ออกมามันเขาบอกว่าคุ้มค่าการรอคอยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ็ม วี ก็หลายคนจะชมว่าภาพสวยมากอะไรเงี้ยครับอืม
ตอนนี้อยู่ในชาร์ตกับเราในอันดับที่สี่ด้วย เข้ามาสี่สัปดาห์นะคะ อยู่ในอันดับที่สี่เลย
ชาวโคราช
ใช่ให้การตอบรับอย่างดีมากๆแล้วก็กระแสแฟนคลับแบบว่าเยอะมากเลยส่งเข้ามาขอกันแบบว่าไม่ขาดสายตอนนี้ เอส เอ็ม เอส ถล่มไปแล้ว
ตลกนะ
<laughs> ใช่ ตอนนี้เจ๊งไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะคะติดตามผลงานของนัทเนี่ยสามารถที่จะติดตามผ่านทางไหนได้บ้างคะ
ทั้ง Facebook Twitter Instagram เลยครับคือผมเล่นเองหมดใช้ชื่อเดียวกันคือณัฐ ศักดาทรตรงตัวเลยนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษ N A T S A K D A T O R N เข้าไปตาม follow แล้วก็พูดคุยกันได้เลยครับแล้วก็เออฝากด้วยแล้วกันว่าถ้าใครอยากโหลดเพลงนี้ยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับ
ค่ะ
ที่โหลดอย่างถูกกฎหมายได้แล้วที่ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หรือว่าจำง่ายๆเลยนะครับดอกจันหนึ่งสองสามสิบสิบครับผม
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวให้นัทเนี่ยช่วยฝากเพลงทิ้งท้ายไว้ในช่วงนี้สำหรับเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาด้วยนะคะ
อืม ครับก็ฝากไว้นะครับกับเพลงนี้เป็น อารมณ์เหงาๆของคนที่ไม่ถูกเลือกอ่ะอยู่ใกล้ๆคนที่รักแต่กลับรู้สึกว่างเปล่ากว่าเดิมนะครับเชื่อว่าคงมีหลายคนที่เคยเคยมีประสบการณ์แบบนี้แหละก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นอีกเพลงที่ อ่าเหมือนเป็นเหมือนเพื่อนที่เข้าใจความเหงาของคุณละกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครชอบก็ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับที่ Happy Time ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณนัทมากๆเลยนะคะที่แวะมาพูดคุยกับเราโอกาสหน้าเนี่ยหวังว่าจะเจอกันที่นี่นะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เราก็ได้พูดคุยกับนัทศักดาทรกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงานะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยฟังกันอีกสักรอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะเพิ่มความเหงาในกระแสจิต เพลงก็มีให้เราได้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ ดาวน์โหลดของจริงด้วยละกันนะคะ ใครยังไม่ได้ดูมิวสิกวิดีโอก็ติดตามมิวสิกวิดีโอกันได้ ภาพสวยเวอร์มากๆเลย